เส้นตายงบประมาณสหรัฐกำลังจะมาถึงอีกแล้ว แล้วก็เงาของ Government Shutdown การปิดหน่วยงานภาครัฐ ก็เริ่มทอดเข้ามา ความกังวลก็มีให้เห็น แต่พอเรามองย้อนไปในอดีตตลาดการเงินกลับมีเรื่องเล่าที่ต่างออกไปเหมือนกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าปรากฏการณ์ Government Shutdown ของสหรัฐ มันคืออะไร เกิดขึ้นยังไง แล้วที่สำคัญส่งผลต่อตลาดการลงทุนจริง ๆ แค่ไหน โดยดูจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ประกอบกับปัจจัยอื่นที่นักลงทุนกำลังมองอยู่ ก่อนจะไปต่อ ขอแรงกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง COIN101 กันด้วยนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อน Government Shutdown นี่มันคืออะไร
มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้น เวลาที่ฝ่ายบริหารกับสภาคองเกรส ตกลงเรื่องกฎหมายงบประมาณประจำปีกันไม่ได้ทันตามกำหนดเส้นตาย
พอไม่มีกฎหมายงบประมาณ ก็เบิกเงินมาใช้ดำเนินงานไม่ได้ หน่วยงานรัฐบาลกลางส่วนใหญ่เลยต้องหยุดทำงาน
ถูกต้อง หน่วยงานที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนก็จะปิดทำการชั่วคราวไปก่อน พนักงานเยอะมากต้องถูกพักงาน ไม่ได้รับเงินเดือน ส่วนบริการที่สำคัญจริง ๆ อย่างการป้องกันประเทศ หรือควบคุมจราจรทางอากาศ อันนั้นยังทำอยู่ แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน
แล้วตอนนี้สหรัฐก็อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีกครั้ง กระบวนการปิดหน่วยงานก็จะเริ่มเลย
ใช่เลยค่ะ มันก็สร้างความไม่แน่นอนทั้งทางเศรษฐกิจการเมือง
ครั้งล่าสุดที่เกิดแบบนี้ก็น่าจะเป็นช่วงปลายปี 2018 ยาวไปถึงต้นปี 2019
ครั้งนั้นนานมากนะคะ 35 วันเลย ถือว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐยุคใหม่ในรอบกว่า 40 ปี
พอมีข่าวแบบนี้ออกมา คนก็เริ่มกังวลว่าเศรษฐกิจจะแย่ไหม โดยเฉพาะถ้าปิดนานๆ
บางส่วนมองไปถึงขั้นว่าจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยได้เลย
ปรีดสถาบันการเงินใหญ่นะครับ เขาบอกว่าถ้าดูจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต การปิดหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้ส่งผลร้ายแรงต่อตลาด หรือเศรษฐกิจอย่างที่กลัวกัน
จริง ๆ มีตัวเลขสนับสนุนด้วยนะคะ อย่างการปิดหน่วยงาน 6 ครั้งหลังสุด ถ้าไปดูตัวเลข GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ตัวเลขนี้กลับขยายตัวไม่ได้หดตัวลง
ไม่ใช่แค่ 6 ครั้งล่าสุดด้วยสิ ถ้ามองกว้างขึ้นไปอีก ในการปิดหน่วยงาน 11 ครั้งจากทั้งหมด 12 ครั้งที่ผ่านมา เศรษฐกิจสหรัฐก็ยังเติบโตได้
มันก็แสดงให้เห็นว่ากลไกเศรษฐกิจพื้นฐานมันยังเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะมีปัญหาเรื่องงบประมาณชั่วคราว
แล้วตลาดหุ้นล่ะ ดัชนี S&P 500 ที่รวมหุ้นใหญ่ 500 บริษัทเป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่าสนใจกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าดัชนี S&P 500 ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่มีการปิดหน่วยงาน 5 ครั้งหลังสุด
ระยะยาวจริง ๆ ต่อตลาดหุ้น ต่อเศรษฐกิจ จากเรื่อง Government Shutdown มันมีแนวโน้มจะออกแนวกลางๆ หรือบางทีก็บวกนิดหน่อยด้วยซ้ำ ไม่ได้เป็นลบอย่างที่กังวล
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทั้งที่ดูเหมือนเรื่องใหญ่โต
ก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้อยู่ อย่างแรกเลย ตลาดการเงินมักจะมองไปข้างหน้า มันอาจจะรับรู้ผลกระทบหรือความเป็นไปได้ที่จะคลี่คลายสถานการณ์ไปล่วงหน้าแล้ว
อีกอย่างคือการปิดหน่วยงานส่วนใหญ่มันไม่ได้นานมาก แล้วก็ถูกมองเหมือนเป็นละครการเมืองที่สุดท้ายก็ต้องหาทางออกกันได้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริง ๆ เลยจำกัด
ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแรงกว่า อย่างเช่น การใช้จ่ายของผู้บริโภค หรือผลประกอบการบริษัทเอกชน เรื่องพวกนี้มันมีน้ำหนักมากกว่าผลกระทบชั่วคราวจากภาครัฐ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงสั้นๆ ตลาดก็อาจจะผันผวนได้ โดยเฉพาะเดือนตุลาคม ซึ่งมักจะเป็นเดือนที่เกิดเรื่องแบบนี้พอดี ความไม่แน่นอนมันก็สร้างความกังวลให้นักลงทุนบางส่วนได้อยู่แล้ว
ทุกฝ่ายรู้ว่าสุดท้ายต้องมีบทสรุป ต้องมีทางลงเพื่อให้ประเทศเดินต่อ เหมือนที่เคยเป็นมาหลายครั้ง
ดังนั้นการตัดสินใจขายสินทรัพย์ออกไป แค่เพราะมีข่าว Government Shutdown โผล่ขึ้นมา มันก็อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องเสมอไป เพราะเป็นการตอบสนองต่อเรื่องระยะสั้น มากกว่าจะดูปัจจัยขับเคลื่อนตลาดในระยะยาว
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญ ว่าถ้าไม่ใช่เรื่อง Government Shutdown แล้ว อะไรล่ะ ที่นักลงทุนควรให้ความสำคัญมากกว่าในตอนนี้ ปัจจัยอะไรที่จะกำหนดทิศทางตลาดจริง ๆ หลังจากเรื่องนี้ผ่านไป
ปัจจัยแรกที่สำคัญมาก ๆ ก็คือรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน หรือ earnings ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมาในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้
ตัวเลข earnings นี่แหละที่จะบอกว่าสุขภาพจริง ๆ ของภาคธุรกิจเป็นยังไง ทำกำไรเติบโตได้ดีแค่ไหน ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน นี่คือเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นเลย
ผลประกอบการจะบอกเราได้เลยว่า บริษัทต่างๆ รับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้น หรือความต้องการผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงได้ดีแค่ไหนกำไรที่แข็งแกร่งจะเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญกว่าข่าวการเมืองระยะสั้น ๆ
ปัจจัยที่ 2 ก็คือกำลังซื้อการใช้จ่ายของผู้บริโภค อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากของเศรษฐกิจสหรัฐ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าดูตัวเลขล่าสุด การใช้จ่ายก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆ แม้จะมีเรื่องเงินเฟ้อเป็นความท้าทายอยู่ นี่ก็เป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจโดยรวมยังพอไปไหว ยังมีความยืดหยุ่น
ตราบใดที่คนยังออกมาใช้จ่าย ภาคบริการ ค้าปลีกยังเดินได้ มันก็เป็นเหมือนกันชนสำคัญ ช่วยประคองเศรษฐกิจไม่ให้แย่ลงไปมาก แม้ภาครัฐจะมีปัญหาชั่วคราว
แล้วก็มีอีกประเด็นที่นักลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลให้ความสนใจกัน ก็คือแนวโน้มความแข็งแกร่งตามฤดูกาล โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ 4 หรือ Q4 ของปี
สถิติในอดีตมันบอกว่า ไตรมาสสุดท้ายของปีมักจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะ ทั้งหุ้นแล้วก็คริปโตเคอเรนซี
มีตัวอย่างอย่าง Bitcoin ถ้าไปดูผลตอบแทนย้อนหลัง เฉพาะไตรมาส 4 ค่าเฉลี่ยจะอยู่แถวแถว 85%ส่วนค่ามัธยฐานก็ประมาณ 52%
ต้องย้ำกันก่อนว่า อันนี้เป็นตัวเลขสถิติในอดีตนะ ไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่ก็แสดงให้เห็นรูปแบบพฤติกรรมราคาที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงปลายปี
การเคลื่อนไหวของตลาดช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา ถึงแม้จะดูเงียบๆไปบ้าง แต่ก็มีการสร้างฐานราคาที่ค่อนข้างมั่นคง ซึ่งบางคนก็มองว่าเป็นการเตรียมตัว ก่อนจะเข้าสู่ช่วงที่ตลาดมักจะคึกคักตามฤดูกาล
นอกจาก Bitcoin สัญญาณในตลาด altcoin หรือสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ ก็น่าสนใจเหมือนกัน มีการจับสังเกตการสะสมเหรียญ XRP อย่างมีนัยสำคัญ โดยกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ที่เราเรียกกันว่าวาฬ
การที่กลุ่มวาฬเข้ามาเก็บเหรียญไหนเยอะๆ ตลาดมักจะตีความว่าเป็นสัญญาณความเชื่อมั่น หรือคาดการณ์ว่าราคาอาจจะเคลื่อนไหวในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนคริปโตจับตาดูกัน ควบคู่ไปกับบิตคอยน์และภาพรวมตลาด
ถ้าตลาดโดยรวมมันดีขึ้นในไตรมาส 4 ตามแนวโน้มฤดูกาลจริง ๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่ altcoin รวมถึง XRP จะปรับตัวขึ้นตามไปด้วย
ทีนี้ถ้าเรามองภาพให้ไกลออกไปอีก นอกเหนือจากปัจจัยระยะสั้น แล้วก็เรื่องฤดูกาล มันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญมากกำลังเกิดขึ้นอยู่นะ เป็นการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับการเงิน
นั่นคือการผสมผสานกันระหว่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กับเทคโนโลยี Blockchain
AI ทำให้ความสามารถในการประมวลผล การตัดสินใจมันขยายขนาดได้ ตั้งโปรแกรมได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ในขณะเดียวกันคริปโตกับ Blockchain ก็กำลังทำสิ่งเดียวกันกับแนวคิดเรื่องเงินและมูลค่า คือทำให้มันตั้งโปรแกรมได้ โอนย้ายได้ทั่วโลกเร็วขึ้น แล้วก็ตรวจสอบได้
พอนำสองเทคโนโลยีนี้มารวมกัน มันเปิดศักยภาพไปสู่สิ่งที่เรียกว่า เงินที่ตั้งโปรแกรมได้ ซึ่งตอบสนองต่อความฉลาดที่ตั้งโปรแกรมได้
ลองนึกภาพโลกที่ AI agent หรือตัวแทนปัญญาประดิษฐ์ สามารถทำธุรกรรมการเงินแทนเราได้เลย ไม่ใช่แค่แนะนำแต่ลงมือทำจริง อย่างเช่น ปรับพอร์ตลงทุนให้เหมาะกับตลาดแบบเรียลไทม์แต่การที่ AI agent จะทำธุรกรรมการเงินจำนวนมหาศาลได้รวดเร็ว ปลอดภัย มันต้องการโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่ต่างจากปัจจุบัน
มันต้องการระบบที่รองรับปริมาณธุรกรรมสูงๆ ต้นทุนต่ำ แล้วก็ทำงานบนแหล่งความจริงที่โปร่งใสตรวจสอบได้ นั่นแหละคือบทบาทของ Blockchain
การพยายามให้ AI ที่ทำงานเร็วมาก ๆ ไปทำธุรกรรมบนระบบการเงินแบบเดิม ๆ ที่บางทีอายุนับร้อยปี มันก็เหมือนพยายามดูวิดีโอ 4K ผ่านโมเด็ม Dial-up สมัยก่อน มันทำงานด้วยกันไม่ดี
Blockchain และคริปโตเคอเรนซีจึงถูกมองว่าเป็นเหมือนรางหรือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่ ที่เร็วปรับขนาดได้ โปร่งใส เหมาะกับยุคที่ขับเคลื่อนด้วย AI
สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ก็มีคุณสมบัติที่ระบบการเงินเดิม หรือแม้แต่ทองคำก็ไม่มี เช่น การตั้งโปรแกรมได้ ความเป็นดิจิทัลสมบูรณ์ การโอนมูลค่าเยอะๆ ข้ามประเทศได้ง่าย แล้วก็มีศักยภาพสร้างผลตอบแทนผ่านกลไกต่างๆ ในระบบนิเวศของมัน
ทั้งหมดนี้คือภาพของการเปลี่ยนแปลงระยะยาวที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่เราคุ้นเคยไปเลย
พอมองจากมุมนี้เหตุการณ์การเมืองระยะสั้นอย่าง Government Shutdown มันก็ดูเป็นแค่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้กระทบกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านี้เลย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้ในวันนี้ก็คือ ถึงแม้ Government Shutdown จะสร้างความรู้สึกไม่แน่นอนทำให้ตลาดผันผวนได้ในระยะสั้น แต่การมองทะลุละครฉากนี้ไปให้เห็นปัจจัยขับเคลื่อนพื้นฐานที่แท้จริง ทั้งผลประกอบการบริษัท การใช้จ่ายของผู้บริโภค แนวโน้มตามฤดูกาล แล้วก็ที่สำคัญ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในระยะยาว น่าจะเป็นเข็มทิศนำทางการลงทุนที่ดีกว่า
การเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ ควบคู่ไปกับการมองไปข้างหน้าถึงปัจจัยพื้นฐานและแนวโน้มใหญ่ จะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้อย่างสุขุมและรอบคอบมากขึ้น
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง COIN101 สำหรับการสำรวจประเด็นสำคัญต่อไปด้วยนะครับ